สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหาดลับนะครับ อีกหนึ่งหาดในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ หาดแห่งนี้นะครับชื่อว่าหาดเขาสะบ้านะครับ เป็นหาดที่ค่อนข้างสงบเงียบนะครับ แล้วก็มีการเรียงตัวของก้อนหินเนี่ยที่สวยงามคล้ายกับลูกสะบ้าที่เราใช้เล่นในการเล่นพื้นบ้านนะครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับมาให้ดูกันนะครับ วิวทะเลสวยๆสงบแบบนี้เลยนะครับ หินรูปร่างสวยแปลกตานะครับ ถ้าใครมาในช่วงที่น้ำลงเนี่ยเราจะเห็นหินได้ชัดกว่านี้นะครับ พอดีว่าภาพที่ผมบันทึกมาให้เห็นในวันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเนี่ยครับ หินเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแนวถูกกัดเซาะเป็นร่องเป็นลูกสะบ้าเรียงรายแบบนี้นะครับ มีเรียงตัวกันตลอดแนวหาดนะครับของหาดเขาสะบ้าแห่งนี้นะครับ นี่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ อาจจะเกิดจากการกัดเซาะ นะครับของน้ำเพราะจะเห็นได้ว่ามันเป็นทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ ครับ มีค่อนข้างแบนแล้วก็เป็นร่องเหมือนร่องที่โดนน้ำกัดเซาะนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ หินเนี่ยจะมีลักษณะที่ เหมือนมีหินบางส่วนอยู่ในหินอีกทีนะครับ นี่ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าจะมี layer layer ของหินอยู่นะครับ แล้วก็ในหินก็จะมีหิน นะครับ บางจุดเนี่ยก็จะมีรูพรุนนะครับ แล้วก็ส่วนที่โดนน้ำเยอะเนี่ยก็จะเป็นสีออกสีฟ้าๆเทาๆนะครับ ในขณะที่ส่วนไม่โดนน้ำเนี่ยอาจจะเกิดจากคราบตะไคร่ต่างๆเนี่ยนะครับเป็นสีดำ ใครมีความรู้เรื่องของธรณีวิทยาเนี่ย รบกวนช่วยคอมเมนต์แชร์นะครับว่าหินเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรและเป็นหินประเภทไหนนะครับ นี่จะเห็นได้ชัดนะครับว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีฟ้าสีเทาอย่างนี้นะครับ ในขณะที่ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำเข้มกว่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาเที่ยวเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้กับ Robinson Club เขาหลักนะครับ เขาก็สามารถเดินมาได้ การตรงจะมาเนี่ยก็ให้ปักหมุดมาที่ร้านอาหารนะครับ ริมเลเขาสะบ้านะครับ เจ้าของร้านใจดีครับ เราสามารถเดินผ่านร้านเขาได้เลย ที่นี่มีแท็กซี่บริการด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการนวด ถ้าเราเริ่มต้นจากอุทยานแห่งชาติเขาหลักนะครับ แล้วให้เรา search ใน Google Map นะครับว่าริมเลนะครับ ร้านอาหารริมเลที่บ้านคึกคักนะครับ มาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะมาประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนะครับ จะอยู่ก่อนถึง Robinson Club เขาหลักนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู Street View นะครับ อันนี้จากฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะเข้าไปในซอยซอยนี้ นี่ซอยซอยนี้นะครับ ก่อนถึง Robinson Club นะครับ ถ้าดูที่ป้ายเนี่ยจะเขียนว่าเป็นทางเข้าของ White Sand Beach นะครับ แล้วก็เป็นชื่อถนนปะการังเขาสะบ้า ถ้ามาจากอำเภอตะกั่วป่าเนี่ยต้อง U-turn นะครับ ถ้ามาจากอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็ตรงมาแล้วก็มองหาป้ายนะครับ ที่เขียนว่านะครับเขาสะบ้านะครับปะการังนะครับ ซอยเขาสะบ้าปะการังนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในซอยนี้เลยนะครับ ในซอยจะเป็น White Sand Beach นะครับ ให้ดูภาพครั้งหนึ่งนะครับ แต่เราจะไม่ได้ไปที่ตัว White Sand Beach นะครับ เราปักหมุดไปที่ร้านอาหารริมเลนะครับ เมื่อเข้ามาในซอยประมาณหนึ่งนี้เนี่ย ก็จะมีทางแยกนะครับ สองทาง ทางที่เป็นถนนลาดยางเนี่ย ก็จะมุ่งตรงไป White Sand Beach ไปสโลจิน หรือว่าออกแหลมปะการังนะครับ แต่เราจะเข้าทางลูกรังด้านขวาตรงนี้นะครับ อ่า ก็สามารถปักหมุดไปที่ร้านอาหารริมเลได้เลยนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ตัวหาดเขาสะบ้าตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือครัวครูมาลีนะครับ ที่เราอยู่ติดกับร้านอาหารคลองคู่นะครับ ที่เราสามารถไปรับประทานอาหารเอาเท้าแช่น้ำกันได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ดังมากๆก็คือครัวหลวงเทนนะครับ ใครสนใจนะครับ มาเที่ยวกันได้ครับ หาดเขาสะบ้า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาครับ